สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับผม งวดนี้นะครับตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่ผมมั่นใจนะครับว่า น่าจะมีในเลขท้ายสองตัวล่างงวดนี้นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ไม่ได้ลงให้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรไหนมันจะเข้านี้ก็ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับเพราะว่าแนวทางนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ละคนก็อาจจะมีสูตรค่อนข้างแตกต่างกันไปนะครับท่านผู้ชมก็ต้องตัดสินใจเลือกเองนะว่าชอบสูตรไหนนะครับ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะครับจะใช้หลักพันบวกหลักร้อยบนนะบวกสิบบนบวกหลักสิบล่างเจ็ดครั้งนะครับบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกห้าคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับงวดแรกนะครับมาดูงวดแรกสูตรมันเข้าตั้งแต่งวดที่ออกหกเจ็ดนะครับงวดนี้มันคำนวณได้เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับและเจ็ดมันเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลขหนึ่งนะครับผลรางวัลออกเก้าหนึ่ง หนึ่งเนี่ยนะครับก็เข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับถูกเป็นงวดที่สองนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกนะครับผลรางวัลออกสี่หกงวดนี้ก็เข้าที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขหกนะครับผลรางวัลออกเบิ้ลหกหก งวดนี้เข้าทั้งหลักสิบเข้าทั้งหลักหน่วยนะเพราะว่ามันได้ หลักสิบหลักหน่วยตัวเดียวกันนะครับคือได้เลขหก งวดถัดมาได้เลขสี่นะครับผลรางวัลออกเบิ้ลอีกนะครับ ก็เข้าทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ห้า งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกนะครับผลรางวัลออกหกสาม หกก็เข้าที่ หลักสิบล่างนะครับ ก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขสี่ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออกหนึ่งสี่งวดนี้เข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับเข้าที่หลักหน่วยล่าง ก็งวดถัดมาคำนวณได้เลขเก้าตัวเดียวนะครับผลรางวัลออกเก้าหนึ่งงวดนี้เข้าที่หลักสิบนะครับเก้าก็เข้าสิบล่าง แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลขแปดนะครับผลรางวัลออกแปดห้า เลขแปดเข้าที่หลักสิบล่างนะครับ ก็ถูกอีกนะครับ แล้วก็งวดถัดมาในคำนวณคำนวณได้เลขเก้านะครับผลรางวัลงวดล่าสุดออกแปดเก้า เลขเก้าก็เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับก็ถูกอีกนะครับ แล้วก็แนวทางงวด วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับสูตรนี้ผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้เลขหนึ่งนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ จะมาหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอดูนะครับสถิติสูตรนี้นะครับเข้ามาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดติดนะครับเป็นวิ่งล่างตัวเดียวสูตรใหม่นะครับย้ำว่าเป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับมาดูวิธีการคำนวณงวดใหม่นะครับว่าคำนวณยังไงนะครับถึงถึงได้เลขหนึ่งนะครับ ก็จะใช้ หลักพันนะครับหลักพันเลขห้า บวกร้อยบนเลขห้า บวกสิบบนเลขสี่ แล้วบวกหลักสิบล่างเจ็ดครั้งนะ เจ็ดครั้งเจ็ดแปดนะครับห้าสิบหก แล้วก็บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับแปดแปดสิบหก แล้วบวกห้าคงที่ ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกสี่ ได้สิบสี่ สิบสี่นะครับบวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบ บวกห้าสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ บวกสิบหก แปดสิบหกนะครับเป็นแปดสิบหก แปดสิบหก มาบวกอีกห้านะครับแปดสิบหกบวกห้าได้เก้าสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง นะครับ ได้เลขหนึ่งตัวเด่นตัวเดียวที่คาดว่า น่าจะมาในเลขท้ายสองตัวล่างงวดนี้ นะครับ ซึ่งสูตรสองตัวล่างหกชุดตรงสูตรเก่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็มันก็มี สูตรที่มีเลขหนึ่งติดอยู่นะครับ นี่คือสูตรสองตัวล่างหกชุดตรงสูตรเก่าที่เข้าในงวดก่อนนะแปดเก้านะครับ ก็จะมีเลขหนึ่งติดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่จะมาหรือเปล่าก็ต้องรอพิสูจน์กันในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับตรงนี้ผมก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็อาจจะปรับเปลี่ยน ไปจับคู่กับสูตรที่ท่านผู้ชมชอบบางท่านอาจจะไม่ชอบหลักสิบนะครับหรือบางท่านอาจจะไม่ชอบหลักหน่วยก็หรือว่าจะเอาทั้งสองสูตรนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะเอาตัวเดียวตัวนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็มาได้ทุกหลักนะครับ ในสูตรหลักหน่วยนะจะมีเลขหนึ่งติดอยู่นะครับ ถ้ามาก็อาจจะอยู่ที่หลักหน่วยนะครับแต่บางท่านก็อาจจะชอบหลักสิบเนาะ ต่างคนก็ต่าง คิดกันไปนะครับ ผลสุดท้ายก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกอยู่ดีนะครับว่างวดนี้ใครจะทายถูกนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับก็มีทั้งสูตรระยะสั้นนะครับมีสูตรระยะยาวนะครับมีทั้งสูตรที่คำนวณง่ายๆมีทั้งสูตรที่คำนวณยากๆนะครับก็ รอติดตามในคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับสูตรใหม่ๆก็ลงให้ทุกวันนะครับ สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ